อย่างที่แนะนำมานะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่ตรงนี้เรามันน้อยเราก็ปาดมาเนาะ เอาจริงคือข้างหลังอะมีเท่าไหร่ก็ปาดมาข้างหน้าก็ได้ค่ะปาดไปเลย
อืม อืม
ให้มันมีที่ยึดเกาะนิดนึง
อืม
คนก็จะสงสัยว่าแค่นี้อยู่เหรอ จริงๆมันก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอะเนาะ อันนี้เนี่ยจริงๆเราก็คือไขว้แบบป้านไขว้เป็นแบบเนี่ย
อ๋อ
เหมือนเอาสองฝั่งมาไขว้ปาดกันอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาเราติดกิ๊บอะมันก็จะมีที่ยึดเอง
อืม ค่ะ
อ่ะดึงให้ดูว่า
อืม
ถึงมันจะไม่ได้แน่นมากแต่ว่าธรรมดามันไม่หลุดอยู่แล้ว
อืม อืม
หรือว่าเราไปข้างนอกเราเสริมความมั่นใจด้วยการแบบติดกิ๊บตรงนี้อันนึงจริงๆก็คือจบเลยด้วยความที่เราไม่อยากใส่วิกเนาะ
อืม ค่ะ
จริงๆปัญหาของเราแบบนี้อ่ะ มันควรจะใส่วิกแล้วแหละมากกว่าใส่แปะแต่ประเด็นก็คือแปะมันใส่สบายหัวกว่า
ค่ะ
เราก็เลยยังชอบที่จะใส่แปะอยู่ คือตอนนี้ยังพอมีผมให้เกาะเราก็ใส่ไปก่อนถ้ามันสุดทางจริงๆแล้วอ่ะค่อยเพิ่มเลเวลวิกเนาะ
อืม ค่ะ
แต่นี่คือพอได้อย่างที่ตัวเองต้องการคือแบบใส่สบายก็อันนี้ไปก่อนเนาะ
อืม ใช่ ก็ลองมาหลายอันแล้วก็ชอบทุกอันเลย
<laughs> มีกี่อันแล้วคะ
สี่แล้วค่ะ
อันนี้อันที่สี่แล้วใช่ไหม
สี่ในระยะเวลากี่เดือนอะ
ถึงปีไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
3 เดือนมั้งคะ
เพราะว่าผมแฮร์แปะมันสวยกว่าผมจริงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันหนาแล้วมันแบบเออมันมั่นใจอ่ะเพราะว่าบางทีมันมีอายุแล้วผมมันก็จะรีบมันแบนมันแบนไง
อ่าความที่ผมเส้นเล็กมันก็แบนเนาะมันเวลาเซ็ตทรงมันก็จะไม่ค่อยขึ้นและไม่ค่อยสวยเหมือน่
อ่า อ่ามันแบน อ่า ใช่ใช่ใช
อย่างพวกตัวเสริมเนี่ยอย่างน้อยอ่ะเวลาเรามีผมให้เกาะนิดหน่อยจริงๆเราใส่ได้เสริมก็เป็นการเสริมบุคลิกเราแหละเนาะ
ค่ะ อืมอืม ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแม่ค้าด้วย
ขอบคุณค่ะ ผมน้อยแต่มีนะมีน้อยแต่มีนะ แค่นี้ก็มีผมแล้วจ้า